โอ้โห กระเป๋าใหม่ แบรนด์นี้อยากได้มานานแล้ว เครื่องหนีบไอวาชิ ต่อไปฉันก็จะผมตรงมาทำงานทุกวันแล้ว
นิวสั่งของอีกแล้วเหรออะนี่ก็ของเธอเพิ่งมาส่งเมื่อกี้
มาแล้วเหรอ อันนี้เป็นชุดสวยของฉันจะเอาไว้ใส่ไปคาเฟ่
เธอเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ เงินเดือนเราก็ได้เท่ากัน เดือนเดือนหนึ่งฉันเห็นเธออะของมาส่งแทบทุกวันเลย
ฉันไม่ได้จ่ายสดหรอก ฉันผ่อน
ผ่อนเหรอเธอทำได้ยังไงบอกฉันหน่อย พี่คะของหนูอีกถุงกี่ชิ้นคะ
ว้าย เท้าอันนี้ อุ้ยรองเท้านี่แน่เลยอันนี้
ขอบคุณนะนิวที่แนะนำวิธีผ่อนให้ฉันน่ะ ไม่อย่างนั้นอ่ะฉันคงไม่ได้ของพวกนี้หรอก
ไม่เป็นไรหรอกชมพู่ เธอก็ไปผ่อนให้มันเต็มวงเงินไปเลยสิ
เออจริงสิ ยังมีอีกหลายอย่างเลยที่ฉันอยากได้
นิวชมพู่นี่อะไรเนี่ยพวกเธอซื้ออะไรมาเยอะแยะจะซื้อของมาขายเหรอ
ของพวกหนูนี่แหละ
ไม่ได้จ่ายเงินด้วยนะพี่พร เพราะว่าพวกนิวอ่ะผ่อนเอาจ่ายสิ้นเดือนเลิศ
สนใจไหมล่ะพี่พร
ฉันไม่เอาหรอกฉันไม่อยากเป็นหนี้เป็นหนี้ปวดหัวจะตาย
ปวดหัวตรงไหนก็แค่เป็นหนี้
นี่พวกเธอเงินเดือนออกแล้วเราไปกินหมูกระทะกันดีกว่า
ไม่เอาหรอกไม่มีตังค์
เฮ้ยตังค์เพิ่งออกเมื่อเช้านี่หมดแล้วเหรอ
จ่ายค่าของที่ผ่อนมาหมดแล้ว ไม่เหลือตังค์เลย
<laughs> ฉันไปกินหมูกระทะอร่อยๆคนเดียวฉันดีกว่าฮิว เจ๊สวัสดีค่ะ
พี่พรสงกรานต์เล่นน้ำสนุกไหม
สนุกค่ะ
พี่พรกวาดข้างในให้ด้วยค่ะ
เจ๊คะพี่ว่าจะขอเบิกเงินหน่อยได้ไหมคะ
ฮะ ก่อนสงกรานต์เพิ่งเบิกไปนี่
พี่ไปเที่ยวสงกรานต์หมดแล้วตอนนี้ไม่เหลือสักบาทเลยค่ะ
แต่พี่พรเบิกไปหมดแล้วตอนนี้เหลือแค่สามพันเองนะ
เออพี่เอาสองพันก็ได้ค่ะเหลือไว้พันหนึ่ง
พี่พอลล่า
มิทีนไปไหนมากินข้าวหรือยัง
ผมว่าจะมาซื้อครีมครับ เล่นน้ำสงกรานต์จนหน้าดำหมดเลยครับ
ตายแล้วคนขาวๆของพี่หน้าดำหมดเลยไปไปไปเลือกครีมเลยพี่จะซื้อให้นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ เจลโลสมูโตตัวนี้จะช่วยปลอบประโลมผิวหลังโดนแดดเอาไปทานะ
เออว่าว่าแต่พี่พอลล่าจะจ่ายเหรอครับ
ใช่เดี๋ยวพี่จ่ายให้เองแล้วจะอะไรบ้างอีกไหมไปไปไปเลือกไป เดี๋ยวจะเอาเงินจากไหนจ่ายวะ
พอเลยครับ
ทั้งหมดสามร้อยหกสิบบาทค่ะ
เจ๊คะอันเนี้ยลงบัญชีพี่ไว้ได้ไหมเดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยจ่าย อ่ะอ่ะอันนี้ทีนเดี๋ยวตอนเย็นพี่โทรหานะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บไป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 
เงินไม่มีแล้วก็ยังจะไปซื้อของให้ผู้ชายอีก แล้วสิ้นเดือนมันจะพอหักไหมพี่พร
อยากได้อะไรลูกนานๆได้ออกมาช้อปปิ้ง
เอาอ้ายแม่ก็เมื่อยไปใส่แล้วไป
คุณแม่อยากได้น้ำหอมตัวนี้ไหมคะ เดี๋ยวหนูซื้อให้
ดูแพงเกินไปนะลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูซื้อให้ค่ะ อันนี้หอมมากเลยนะคะ
ลูกสะใภ้แม่นี่น่ารักจังเลยลูกชายก็เลือกสะใภ้ไม่ผิดใจแม่เลย
อ้ายแม่เจ้าอยู่ใส่นี่ โอ้นั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่
แม่อีหยังเดี๋ยวนี้สู้สิเสียงไหนให้อีหยังสู้มันนอก
กระน้ำหานี่ละย่างไปใส่กับว่าถาเว้ย
สิให้ถ่ายให้อีหยังอยากได้หยังกับเลือกเอากับแม่มึงพุ่น
มาใส่แป้งอันนี้เนาะอ้ายมันจังถือ
หูจากซื้อครีมให้ลูกชายฉันใส่เนี่ย พาลูกชายฉันไปเฮ็ดเวียกตากแต่แดดดำเบิดแล้วนี่แม่บอกแล้วอย่าเอาเมียทุกๆอย่างๆเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้านี่เบิ่งเมียอ้ายมึงดูพุ่นผู้บักงามเป็นข้าราชการมีหน้ามีตา
มักไผมักมันล่ะแม่ส้มผู้ก็เป็นคนดีอยู่แล้ว
มักทุกข์มักยากก็อยู่แบบนี้แหละเมียก็บ่ฮู้จักซื้อครีมให้ใช้หน้าดำปื้อๆอยู่
คิดเงินหน่อยค่ะ
น้องพร อุ้ยวันนี้มาทั้งครอบครัวเลยเหรอ
จ้าพี่นกอันนี้ลูกสะใภ้คนโตนะคะชื่อน้องนิวค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยน้องพรลูกสะใภ้สวยมากเลยนี่ยังไม่เคยเห็นเลยอะ
เขารับราชการงานยุ่งค่ะไม่ค่อยมีเวลาวันนี้ว่างก็เลยพาแม่มาช้อปปิ้ง
เอ้าแล้วข้างหลังล่ะคะ
อันนี้ลูกชายคนเล็ก พี่นกคิดเงินเลยค่ะเดี๋ยวลูกสะใภ้จะจ่ายให้ค่ะวันนี้ ผักสดๆจ้าผักสดๆสดจากสวนเลยจ้าสิบบาทยี่สิบบาทจ้า
กะเพราขายยังไงคะยาย อุ้ยหลานน่ารักจังเลย
จ้ายายก็มาหาขายผักซื้อนมให้หลานนี่แหละ
งั้นเอากะเพรากำหนึ่งแล้วก็แก้วมังกรด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะเจริญเจริญนะคะคุณนายวันนี้ได้กินนมแล้วลูกมีเงินซื้อนมแล้ว
ผักจ้า ผักสดๆจากสวนจ้าสิบยี่สิบช่วยซื้อหน่อยนะจ้า
เหนื่อยไหมลูกเลิกเรียนมาต้องมาช่วยยายขายผัก
ไม่เหนื่อยหรอกจ้ะยาย หนูอยากช่วยยาย
พวกแกออกจากหน้าร้านฉันเดี๋ยวนี้นะ
เจ๊ยายขอขายหน่อยนะจ้าเดี๋ยวผักหมดยายก็ไปแล้ว
ก่อนนะคะ
ออกไปออกไปเลย
เจ๊ เจ๊คะ
ออกไปเดี๋ยวนี้ อย่าให้เห็นมาขายหน้าร้านจริงนะพวกสกปรก
ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปขายที่อื่นอ่ะลูกวันนี้ขายผักได้ห้าสิบบาทเอาไว้ไปโรงเรียนพรุ่งนี้นะ ผักสดๆจ้าผักสดๆโอ้ย
ยาย
อ้าวนิวทำไมไม่ไปโรงเรียนลูก
หนูว่าหนูจะไม่เรียนต่อแล้วยาย
ทำไมล่ะลูก
หนูสงสารยาย ยายต้องเดินขายผักเหนื่อยๆทุกวันเพื่อส่งหนูเรียน
ไม่เป็นไรลูกยายไม่เหนื่อย
แม่
น้ำพริก
แม่เหรอ
ฉันได้สามีใหม่เป็นชาวต่างชาติ นี่มิสเตอร์ทีนสามีฉัน วันนี้ฉันรวยแล้ว ฉันเป็นมาดามแล้ว ฉันจะมารับลูกฉันไปอยู่ด้วย
ยายหนูไม่ไป
ฉันไม่ให้หลานฉันจะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กจนโตแกทิ้งมันไปตั้งแต่เด็กไม่ต้องมาเอา
จะให้ลูกฉันลำบากมานั่งขายผักอยู่อย่างนี้เหรอ ลูกไปอยู่กับแม่ไป
ยาย
อย่าเอาหลานฉัน
ยาย
ไปไป
ไปอย่าเอาหลาน
หนูไม่ไป
อยู่กับแม่
ฉันไปปล่อยหลานฉันเดี๋ยวนี้น้ำพริกปล่อยหลานเอาหลานฉันคืนมานิวกลับมาหายาย
ไปนิว ไปอยู่กับแม่ ไปขึ้นรถไปกับแม่
ยาย ยาย หนูจะอยู่กับยาย
ไปเรียนกับแม่ ไปอยู่กับแม่เดี๋ยวนี้
ยาย
หลานยาย
แม่กาแฟมาแล้วจ้า
ฉันบอกแล้วไงว่าให้เรียกฉันว่ามาดาม
ค่ะ มาดาม
ไปเอาไม้กวาดมากวาดร้าน ล้างหรือยังจาน ซักหรือยังผ้า
เดี๋ยวหนูรีบไปทำค่ะ เออมาดามคะ หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ ทำไมมาดามถึงไม่ให้ยายมาอยู่ด้วยกันที่นี่คะ หนูคิดถึงยาย
เอามาทำไม แก่ก็แก่ไม่มีประโยชน์
แต่ยายก็เป็นแม่ของมาดามนะคะ
แล้วไง ที่ฉันเอาแกมา ก็เพื่อเอามาใช้งานในร้าน ยายแก่นั่นแก่ก็แก่จะมาทำอะไรได้ ส่วนแกก็เจียมตัวไปด้วย ไปไปกวาดร้าน
ค่ะ มาดาม
มาดามลูกน้องเธอหยิบ cushion ให้ฉันผิด
นางนิวมานี่สิ
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้นะคะลูกค้า
ไม่มีสมองโง่เลี้ยงเปลืองข้าวสุกฉันไม่น่าเอาแกมาเลี้ยงเลย
ลูกน้องคนนี้ไปหามาจากไหนมาดามซื่อบื้อมากเลย
เก็บมาจากแถวนี้แหละเห็นมันน่าสงสารไม่น่าเก็บมันมาเลี้ยงเลยซื่อบื้อให้ทำอะไรมันก็ไม่ได้เรื่องสักอย่างเฮ้ยนั่นนางนิวแกจะไปไหนกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันสั่งให้แกกลับมากลับมาเดี๋ยวนี้เลย
ยาย
เอาหนูทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้
หนูอยากไปหายาย หนูคิดถึงยาย แต่หนูไม่มีเงินสักบาท
อ้าวแล้วยายอยู่ที่ไหน
อยู่บึงกาฬค่ะ
อ้าวพอดีเลยพี่กำลังจะกลับบึงกาฬติดรถไปกับพี่ก็ได้นะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผักสดสดจ้าผักสดสดผักสดสดปลูกเองปลอดสารพิษนะจ้าเหลือกำสุดท้ายแล้วจ้า นิวมองอะไรลูก
มองดูเสื้อผ้าหน่อยยาย ใส่แต่เสื้อผ้าที่คนบริจาคมาอยากใส่สวยๆบ้าง
อ่ะวันนี้ยายขายผักได้ห้าสิบบาทอยากได้ตัวไหนก็ไปเลือกเอาลูกไป
ขอบคุณจ้ะยาย
วิตัวนี้น่ารักนะเหมาะกับน้องมากเลย
ตัวเท่าไหร่คะแม่ค้า
ปกติตัวเนี้ยร้อยเก้าเก้าแต่ว่าพี่ให้น้องพิเศษเลยร้อยห้าสิบบาท
เอองั้นเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
อ้าวนิวได้ตัวไหนล่ะลูก
ไม่ได้เลยยายมันมีแต่ตัวแพงๆอ่ะ
เอาแล้วไม่พอเหรอห้าสิบบาทงั้นเอาไปอีกห้าสิบยายมีอยู่ห้าสิบบาท
ไม่เป็นไรหรอกยายเก็บเงินไว้ซื้อข้าวดีกว่า
หนูหนูอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปสนใจมาทำงานกับพี่ไหมพี่กำลังหาพนักงานพอดีเลย
สนใจค่ะ ยายหนูจะมีงานทำแล้ว
นิวเดี๋ยวนิวอยู่หน้าร้านนะเดี๋ยวเจ๊จะไปไล่ขายเสื้อผ้า
ค่ะเจ๊
วันนี้มาพบกับแม่ค้าคนสวยอีกแล้วนะคะอันนี้เป็นงานเซตสามชิ้นนะคะมีทั้งหมดห้าสีนะสีชมพูสีขาวเอ้ยนิววันนี้ยอดขายปังมากเลยเจ๊ไรได้หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบ้านหมายถึงขายได้พันชุดเหรอคะเจ๊
ใช่แล้วเตรียมแพ็คของกันได้เลย
ยาย หนูจะไลฟ์สดขายเสื้อผ้า
ได้สิได้สิมารับเสื้อผ้ากับเจ๊ไปไลฟ์ขายได้เลยเดี๋ยวเจ๊คิดราคาส่งให้
ตัวนี้เป็นเอ่อกางเกงสีน้ำตาลค่ะ สวยมากเลยนะคะ
เป็นยังไงมั่งลูกวันนี้ขายได้กี่ตัว
ขายไม่ได้สักตัวเลยยาย ไม่มีคนดูเลยอะ
ไม่เป็นไรลูกวันนี้ไม่มีวันหน้าก็มีคนเรามันต้องสู้สู้เท่านั้นห้ามถอย
ห้าสิบตัวสุดท้ายหมดแล้วค่ะ ขอบพระคุณคนดู ห้าพัน คนนะคะ พรุ่งนี้แม่ค้าจัดส่งให้ครบทุกบ้านเลย ขอบพระคุณมากๆค่ะ ยา
นิว
ย ในที่สุดฉันก็ได้โทรศัพท์ใหม่ Galaxy เอ ห้าหก ห้า จี ผ่อนง่ายแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ดาวไม่เกิน แปดร้อย บาท หนึ่งแบงค์เทามีทอน คุ้มมาก เอาไปอวดยายมะเหมี่ยวดีกว่า
เอานิววันนี้เธอไม่ได้ทำงานเหรอ
วันนี้เราหยุดน่ะ
นั่นเธอซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอ
ใช่ Galaxy เอ ห้าหก ห้า จี อ่ะ สวยปะ
แม่นางนิวมันได้โทรศัพท์ใหม่หนูไม่ยอมหนูไม่ย มหนูไม่ยอม แม่มีเงินให้หนูยืมไหมหนูจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่เงินออกเดี๋ยวหนูคืนให้
โอ้ยเงินตั้งเป็นหมื่นแม่ไม่มีหรอกลูก
แม่แม่จะให้หนูน้อยหน้ายายนิวเหรอ
โอ้โห ถ่ายวิดีโอความชัดระดับ โฟร์ เค เลย ดาวน์ไม่เกิน แปดร้อย แต่ได้โทรศัพท์ที่คุ้มค่าสุดๆ แถมมี เอ ไอ ช่วยตัดคลิปลง TikTok ด้วย แค่จิ้มคลิกเดียวก็มีคลิปเลิศๆลงละ
นิวเลิกซื้อของมาอวดยายมะเหมี่ยวสักทีเถอะ
ก็ไม่ได้อวดนะคะ
มันเห็นนิวได้อะไรมันก็อยากจะได้ด้วย แม่ก็หมดปัญญากับมันแล้ว
มะเหมี่ยว เธอนี่ที่ฉันปั่นหัวตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะ
นี่เธอเยอะเย้ยฉันเหรอ
ฉันจะบอกอะไรเธอนะมะเหมี่ยว โทรศัพท์เครื่องเนี้ยฉันผ่อนเอา
ฮะ
ผ่อน
ใช่แล้ว ครั้งแรกดาวน์ไม่เกิน แปดร้อย บาท ก็เป็นเจ้าของ Galaxy เอ ห้าหก ห้า จี ได้แล้ว จ่ายน้อยได้เครื่องแรงกลับบ้านทันที
ดาวไม่เกินแปดร้อยจริงเหรอ ถูกมาก
จริงสิ ผ่อนกับ Samsung Finance Plus ผ่อนง่ายไม่ยุ่งยากแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว
แม่ หนูจะไปผ่อนโทรศัพท์นะ
ไปสิไปสิแม่ก็จะไปผ่อนเหมือนกันโทรศัพท์เครื่องเดิมแม่เก่าแล้ว
รีบเลยนะ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อย
ไปไปไปเร็ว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 
เดี๋ยว เอาโทรศัพท์ฉันคืนมา